โดยภายในงานลูกพระธัมฯวัดพระธรรมกายบอร์คโด ประเทศฝรั่งเศส ทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น ได้พร้อมใจกันสวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และอาราธนาศีลห้า พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสั่งสมบุญ ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อให้ใจมีความบริสุทธิ์ผ่องใส พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ซึ่งทุกท่านต่างร่วมกันปฏิบัติธรรมตามหลักโอวาทของหลวงพ่อธัมมชโย คือการหยุดใจ นำมาซึ่งความบริสุทธิ์ผ่องใสของใจ ทำให้เราเข้าถึงความสุขที่แท้จริง และเป็นทางมาแห่งบุญ ซึ่งบุญที่เกิดจากการหยุดใจนี้ จะได้ไปดึงดูดทุกๆบุญที่เราทำผ่านมา ให้มาบังเกิดขึ้นภายในตัวเรา ดังนั้นบุญจึงเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันถวายโคมมาฆประทีปและไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ในโอกาสนี้ ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี และเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ซึ่งการที่ทุกท่านได้มาทำบุญร่วมกันในครั้งนี้ นับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาในวันหยุดให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง และยังเป็นการทำนุบำรุงและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ